สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ออกมาเดินเล่นนะคะ อากาศ ตอนเย็น อากาศดีค่ะ แต่ก็ยังต้องใส่เสื้อ แจ็คเก็ตอยู่อะค่ะ อากาศดี ออกมาเดิน ออกกำลังกายอะค่ะ ไปเดินเที่ยวกันค่ะ โอ้ อันนี้ ต้นไม้มันล้มอะค่ะ ต้นไม้ล้มเขาก็เลยเนี่ยค่ะ มาตัดไม้จะไปทำฟืน ต้นเบ้อเร่อเลยค่ะล้ม มันหักลงมาค่ะเนี่ย นั่นน่ะ ดูตอมันน่ะนู้นนะคะ จะผุตรงกลาง เนี่ย มันตก มันที่จริงมันหล่นลงมานี่เลยนะคะ เนี่ย หล่นลงมากลางถนนนี่เลยอะค่ะ เขาก็เลยมาตัด อันนี้เป็นส่วนยอดเนี่ย โอ้ เบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ย ท่อนใหญ่มากเลยอะ จะมองเห็นกันไหมคะ ตรงนู้นน่ะ ดอกไม้สวยเชียว เห็นไหมคะ ดอกสีม่วงเต็มไปหมดเลย ตรงนู้นก็มี อากาศสบายๆ ตรงนี้ข้างบนเขา ตัดต้นไม้อะนะคะ แดดจะส่องตลอดเลยอะเนี่ย ตรงนี้ดีดี ตรงบ้านเราต้นไม้เยอะอะค่ะ ไม่มีแดดช่วงเย็น นี่แดดยังมีอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ดีจัง อากาศสดชื่นมากค่ะ เราหายใจได้แบบเต็มปอดเลยอะ อากาศสดชื่น เดินออกกำลังกายไปด้วย ชมบรรยากาศไปด้วย นี่ตรงนี้น่าจะเป็นลำธารน้ำตกเล็กๆอะค่ะ เนี่ย ลำธารเล็กๆ แถบฝั่งข้างนี้ก็จะมีลำธารเล็กๆอยู่ เป็นจุดๆนะคะ ตรงที่บ้านก็จะมีที่เอาน้ำมาใช้อะค่ะ เนี่ยค่ะดูแต่อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้น้ำเขาจะไหลตลอดเลย แต่ของที่บ้านจะไม่ไหลตลอดอะค่ะ ของที่บ้านจะมีหยุดบ้างอะค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่จะหยุดไปเลย แต่อันนี้จะมีตลอดเลย อากาศดีจังเลยวันนี้ อันนี้เป็นดอกไม้สีขาวอะค่ะ ที่นี่เขาเรียกวีดไวส์ มันจะเหมือนกับต้นอะไรนะ ที่เวลาพอถึงตอนเย็นแล้วมันจะแบบ หุบลงไปอะค่ะ อันนี้ยังได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ เนี่ยค่ะวีดไวส์ สวย เสียงนกร้องเพราะมากเลย ต้องขอบคุณ YouTube นะคะ ที่ทำให้เปิ้ลเป็นคน ที่ ไม่เก็บตัว ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยอะค่ะ ตั้งแต่ทำ YouTube เนี่ย ขอบคุณ YouTube นะคะ ให้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมาก คือถ้าไม่ได้มาทำ YouTube ก็ ไม่ได้ออกมาเห็นโลกภายนอกอะค่ะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้ก็พาไป เดินเล่นกันมานะคะ อากาศดีสดชื่น นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกๆคนเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด